ผมชื่อแบลกิลเคยเป็นหน่วยรบพิเศษผมเคยพิชิตอาบอบนวดที่โพไซดอนมาแล้วภารกิจของผมก็คือการทำให้คุณมีชีวิตรอดและวันนี้ผมจะมาสอนคุณในการที่จะมีชีวิตรอดในเกม Free Fire ผมอยู่ที่เกาะร้างนรกเกาะแห่งนี้มีอุณหภูมิสูงถึง 40 องศาการกระโดดร่มลงที่แคบจึงไม่ใช่งานง่ายนักสำหรับผมในแต่ละปีมีประชากรเป็นล้านๆตายบนเกาะแห่งนี้ผมจะมาสอนคุณให้เอาชีวิตรอดในเกมนี้ให้ได้นานที่สุดคุณจะต้องหาที่ลงที่มันปลอดภัยและสถานที่แห่งนั้นต้องมีอาวุธและยาให้คุณพร้อมทำตามผมแล้วคุณจะรอดดูนั่นคุณเห็นไหมศัตรูจงจำไว้เสมอว่าพวกเขาไม่ได้เป็นมิตรกับคุณเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเจอหน้าคุณเขาจะเอาปืนยิงคุณทันทีเพราะฉะนั้นคุณไม่ควรที่จะกระโดดร่มลงใกล้ๆกับเขาถ้าเกิดว่าเขากระโดดร่มลงและเขาเจอปืนก่อนคุณคุณอาจจะตายได้ผมจะเลือกลงที่ที่มันปลอดภัยที่ที่เขาจะไม่เห็นตัวตนของผม เมื่อแตะลงถึงพื้นผมจะต้องรีบหาปืนและอาวุธให้ได้เร็วที่สุดในบ้านมักจะมีอาวุธและยาซ่อนไว้อยู่เสมออันดับแรกคุณจะต้องหมอบและเช็คดูให้ดีว่ามีใครอยู่ในบ้านหรือเปล่าจากนั้นจึงค่อยเก็บอาวุธการหมอบจะช่วยลดพลังงานและเผาผลาญแคลอรี่ของคุณมาทำให้คุณเหนื่อยช้าลงและจะทำให้ศัตรูมองเห็นคุณได้ยากขึ้นคุณเห็นเหมือนผมใช่ไหมนั่นแหละศัตรูสิ่งแรกเลยผู้เล่นรายนี้ไม่ได้ตรวจเช็คว่ามีอะไรตามหลังของเขาเขาเดินไปข้างหน้าอย่างเดียวไม่ได้มองซ้ายมองขวาเท่ากับว่าเขาประมาทแล้วผมก็สามารถเข้าไปรอบฆ่าเขาได้ ขั้นตอนแรกคุณต้องหมอบไม่ให้เขารู้ตัว เอาล่ะผมจะค่อยๆหมอบ การเดินหมอบเนี่ยก็ต้องระวังเสียงปืนเป็นสิ่งที่อันตรายจงจำไว้ว่าอย่าหมอบอยู่ในหญ้าเพราะการหมอบอยู่ในหญ้าไม่สามารถช่วยให้คุณมีชีวิตรอดได้ เขาจะเห็นคุณและคุณจะต้องตายนี่ผมสาธิตให้คุณดูนะไม่ใช่อะไรหรอกกูเล่นในคอมพิวเตอร์ไอสัตว์แม่งเล่นยากยิ่งร้างยิ่งมีอาวุธในสงครามเวียดนามผมต้องเข้าไปในที่ร้างเพื่อหาอาวุธและที่นี่ก็เป็นอย่างที่ผมคิด ผมเจอปืนลูกซอง M1014 ความแรงของมันสามารถกระชากหัวของคู่ต่อสู้คุณได้ ผมจะต้องเก็บยา ยาเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่แห่งนี้ไม่มีงูหรือแมลงให้ผมสามารถจับแดกได้มีแค่ยาที่จะสามารถช่วยประทังชีวิตของผมเสื้อเกราะสามารถช่วยเหลือและ save ชีวิตคุณให้ตายช้าลงได้จำคำพูดผมไว้จงเก็บของมีค่าให้ได้เยอะที่สุดและเช่นเคยคุณต้องหมอบเพราะในระหว่างนี้มีการยิงกันเกิดขึ้นการที่คุณยืนโผล่หัวออกไปอาจจะทำให้คุณถูกยิง headshot ก็เป็นได้ เอาละ เสียงปืนมันมาจากทางทิศตะวันตก 45 องศาอยู่ข้างบนและผมกำลังจะขึ้นไป เอาล่ะฟังนะ คุณจะต้องตรวจเช็คให้มันปลอดภัยก่อน ผมจะขึ้นไป โปรดพระเจ้าคุ้มครองผมด้วยระวังไว้อย่างหนึ่งระหว่างที่คุณวิ่งคู่ต่อสู้อาจจะได้ยินเสียงฝีเท้าของคุณเมื่อคุณหาต้นเสียงของปืนเจอได้คุณจะต้องหมอบเพื่อป้องกันเสียงวิ่งของคุณให้มันลดน้อยลง เอาล่ะผมคิดว่ามีคนอยู่ตรงนี้ ผมจะเข้าไปใกล้และยืนหยุดกับที่ และก็ทำการส่อง เห็นไหมมันมีศัตรูอยู่จริงๆด้วย คำแนะนำของผมก็คืออย่าไปประชันหน้ากับคู่ต่อสู้จงใช้วิธีรอบฆ่าวิธีนี้จะได้ผลและไม่ทำให้คุณเสียเลือดในการปะทะคู่ต่อสู้จะไม่รู้ว่าคุณลอบฆ่าเขาคุณจะต้องแอบมาข้างหลังเขาและลงมือให้เร็วที่สุด หลังจากทำการฆ่าคุณจะต้องเก็บอาวุธของเขาจำไว้เสมอว่าหลังฆ่าคุณควรจะตรวจดูว่าเขามีของมีค่าอะไรหรือเปล่าที่จะสามารถให้คุณนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ ตะวันใกล้จะมืดแล้วผมต้องรีบไปคุณได้ยินเสียงฝีเท้าไหมนั่นไงเขามาแล้ว จำไว้ว่าอย่าตื่นตระหนกกับสิ่งใดๆเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าคุณต้องรีบซ่อนตัวและเมื่อประชันหน้ากับเขาคุณต้องรีบลงมือให้ไวระหว่างที่คุณวิ่งไปข้างหน้าคุณจะต้องหยุดและตรวจดูว่ามีอะไรตามคุณมาหรือเปล่าซ้ายขวาเช็คให้ดีหมู่บ้านมันไม่ใช่ที่ที่ปลอดภัยการหมอบอย่างที่ผมบอกจะช่วยคุณได้จะต้องระวังซ้ายขวาให้ได้มากที่สุด และที่สำคัญทุกฝีก้าวของคุณคือการฆ่าตัวตาย ยิ่งเดินเท่าไหร่เสียงยิ่งดัง ระวังตัวเองให้ได้มากที่สุดสายตาต้องไวเขากำลังมาผมจะทำการวิ่งย้อนกลับหลังเพื่อเป็นการซ่อนตัวแล้วดักฆ่าเขาเมื่อมีโอกาสเอาละ ดูว่าเขาจะต้องมาดักข้างหน้าของผมแน่นอน เตรียมตัวให้พร้อมเมื่อเขาโผล่มาต้องลงมือให้ไว ต้องขอบคุณปืนลูกซองที่ทำให้ผมมีชีวิตรอดได้รวมไปถึงชุดเกราะคุณเห็นความสำคัญของชุดเกราะหรือยัง ผมต้องกินยาไม่งั้นผมจะตายแสงสีฟ้าจะฆ่าคุณได้คุณจะต้องรีบวิ่งเข้าวงกลมเพื่อรักษาชีวิตของคุณ ให้ตายเถอะ ผมเกือบตายแล้วถ้าผมช้ากว่านี้ผมคงไม่รอดแน่ ผมต้องรักษาตัวเอง มันมาแล้วระเบิด เอาล่ะขั้นตอนนี้ คุณจะต้อง save ตัวเองที่สุด ผมกำลังจะเข้าไปในบ้าน บ้านจะช่วยทำให้ผมปลอดภัยขึ้น ที่นี่มันอันตรายเกินไป ผมไปละ ทำตามผมโอ้แม่สาวน้อยระเบิดไม่ได้ไม่ได้มันไม่ปลอดภัยผมต้องรีบวิ่งเข้าบ้าน ไม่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  ระเบิดเป็นสิ่งที่อันตรายไปแล้วผมกำลังไป อย่านะ ผมรอดจากระเบิด
เอ้าไอ้สัตว์ ตายได้ไงเนี่ย What the fuck
ผมหวังว่าคุณจะเอาสูตรผมไปใช้แล้วเอาชีวิตรอดให้ได้นานที่สุดเพราะผมคือแบร์กิล
เวอร์ชันปลอม
คุณจะต้องไวเรียนรู้ทุกอย่างเพราะโลกในเกมมันโหดร้ายเพราะนี่คือเกม Free Fire